มีคนอยากให้รีวิวให้หน่อย กรอบนอกนุ่มในค่ะ มีแต่ปูใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ขอกินคำ
โอ้ อันนี้น่าจะอร่อย อันนี้อันแข็งๆ น่าจะไก่ฉีก
เมฉีกไม่ใช่ไก่ฉีก
<laughs> เมฉีกค่ะ ไม่ใช่ไก่ฉีก ออปาโต้ไหปินนะ เมฉีกค่ะ ไม่ใช่ไก่ฉีก เออ นี่ยอละยอละ เดี๋ยวรีวิวให้ดู โอ้ไก่ฉีกจริงนะ โอ้โห น่ากินมาก เขาบอกว่าเสียงเราอัดคลิปวิดีโอแล้วตอแหล ตอแหลสุดๆ
เขาพูดว่าสตอสุดๆไม่ได้บอกว่าตอแหล
เขาบอกเสียงเราเวลาอัดคลิปวิดีโอแล้วตอแหลสุดๆ หวาน ไม่เละ ไม่เละค่ะ อร่อย อดข้าว2 วัน เพื่อทุเรียน1กล่อง ไม่กินข้าวแต่กินเป็ดย่าง1ตัว ทุเรียนรุ่นนี้ไม่เละนะคะ ไม่ใช่ฤดูทุเรียนแต่ก็อร่อย เคล็ดฟันอ่ะ เมื่อกี้กินมะม่วงเยอะ ผู้สวยกำลังดี อือหือ สวยๆทั้งนั้น